สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็พบกันอีกคลิปนะครับในการ แนะนำวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับก่อนที่เราจะมารับชมก็ขอขอบคุณ ผู้สนับสนุนหลักช่องของเรานะครับนั่นก็คือพี่ต๋องร้อยเอ็ดนะครับที่มอบพระองค์นี้ให้กับกระผมเพื่อทำคลิปวิดีโอเผยแผ่บารมีองค์หลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทก็ขอขอบคุณพี่ต๋องร้อยเอ็ดมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สนใจอยากจะเช่าบูชาวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ ท่านสามารถโทรไปที่ พี่ต๋องร้อยเอ็ดได้ที่เบอร์โทรนี้นะครับพี่ต๋องก็จะ มีวัตถุมงคลหลายรุ่นนะครับที่เป็นขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทลองสอบถามดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นวัตถุมงคล รุ่นฉลองอายุวัฒนมงคล 78 ปีขององค์หลวงปู่นะครับก็เป็น แจกทานนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟที่จำนวนการจัดสร้าง 2,999 องค์นะครับวันนี้ก็มีโอกาสนำมาให้เพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามช่องของเราได้รับชมนะครับเพื่ออนาคตข้างหน้า คลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็เหมือนอย่างเช่นเคยนะครับเราก็มี ด้านหน้าด้านหลังและก็ขอบตัดให้กับ ทุกท่านนะครับ ได้รับชม นี่ก็เป็นวัตถุมงคลดีๆขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ทางช่องของเราได้มีโอกาส นำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ทุกท่านนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอยากจะให้พวกเราได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับรุ่นไหนก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับก็ พวกเราก็จะ น้อมรับทุกคำแนะนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนที่เป็นวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทหรือองค์หลวงปู่ปลุกเสกนะครับ ทางช่องของเราก็จะนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันทุกรุ่นนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในอนาคตนะครับ ถ้า ลูกศิษย์ลูกหานะครับ หรือผู้ที่เคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่อยากจะ เก็บสะสมในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ก็จะมีคลิปตัวอย่างนะครับที่เราพยายาม ส่องกล้องลงกล้องนะครับ ทุกมุมของเหรียญวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ทำไว้เพื่อเป็นข้อมูลนะครับ ให้คน รุ่นหลังได้ศึกษานะครับ หาความรู้เกี่ยวกับวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเราก็จะพยายามทำให้ครบทุกรุ่นนะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังนะครับของเหรียญทองแดงผิวไฟนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญแจกทานใน พิธีนะครับ ก็นำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับจำนวนการจัดสร้างก็ 2,999 องค์นะครับ ก็ถือว่าสร้างไม่เยอะนะครับ เราก็มีให้ทุกท่านได้รับชม เช่นเคยนะครับ ก็จะมีด้านหน้าด้านหลังและก็ขอบตัดนะครับ เก็บไว้เป็นข้อมูลเก็บวิดีโอนี้เพื่อจะ เป็นประโยชน์กับ หลายๆคนในอนาคตนะครับ ทางช่องของเราก็ภูมิใจที่จะเผยแผ่บารมีองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องของเรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ทำคลิปต่อๆไปก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพวกเราด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ